ว้าว เริ่มเขาแล้ว สวยงามอากาศเย็นสดชื่น มองไปทางไหนก็มีแต่เขาอะ แล้วตอนกลางคืนหนูหลับจะไม่เห็นอะไรแล้ว แม่ไม่หลับแม่นั่งหลับตายันตีสาม
นอนนอน
<laughs> มันมันหมดฤทธิ์แล้วนั่งอุตส่าห์นั่งตาค้างทั้งคืนเลยอ่ะ
เออไปออกมาข้างนอกก่อน
พอลงของเสร็จไม่ไหวแล้ว
โอ้ยพระหลวงนะพ่ออยู่สว่างคาตาแล้ว
<laughs> นี่ บ้าดิมันต้องนอนดิเออ คนเรามันก็ต้องนอนสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดีตะวันไม่ไหวแล้วตีสามแล้ว มา สูงค่ะ เย็นมากเลยอ่ะเนี่ย อากาศ หา เป็นดีจังเลยบรรยากาศ
แล้ว
เอาแล้ว นี่พี่ใหญ่เดินทางปลอดภัยกันนะจ๊ะ
สาธุแล้ว
ทุจ้าก็ขอให้ลูกหลานมีงานมีเงินเยอะๆนะคะ สาธุสาธุ โอ้ ทีมงานอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยขนกุ้งขนปลา ขนกุ้ง
ไม่มีรถแคบอยู่คันเดียวสบายแล้ว
นู่น ไอ้นู่นน่ะน้องอุ้มดูนู่นน่ะ
โอ้ยลมควัน
ควันหมอกควันนี่
โอ้ยลงแน่ต้องลม
อุ้ยนี่นี่นี่ ภูเขาภูเขาภูเขาสูงมาก ไม้จ้ะไม่ตกนี่ ว้าวเย็นก็เย็นอากาศก็ดี โชคดีจังเลยที่เรามาเมื่อคืนฝนไม่ตกแรงตอนนี้ฝนก็ไม่ได้ตกนะ แค่ปล่อยๆเราวิ่งตามฝน ฝนตกไปแล้วเราเราก็มา ฝนตกก่อนหน้าหน้าที่เรามาถึงอีก อ้าวไหน ว้าว รถเจ้าถิ่นรถเจ้าถิ่น รอรอเลย เหมือนฝนจะตกจริงนะข้างหน้าน่ะ นู่นน่ะ
แนวช่อดอกไม้มาตั้ง แล้วเจอกัน
นี่นู่นนู่นนู่น นู่นดูเขาฝั่งนี้
เขาแหวกเขาแหวก
เขาแหวก
เขาแหวก
ว้าว
เขาบางมด
นี่ทางคดเคี้ยวสวยด้วย อากาศก็ดี วิวก็สวย ไหม
จริงแล้วตัวร้อน
ไปกันต่อเลย